ครับ สวัสดีครับ ผมแบ็คพัทราวุฒิพิมลนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ด Rungcharoen พลัสสาขาบางนากม 26 นะครับ วันนี้นะครับก็พามาพบกับเจ้ารถคันสีแดงคันนี้นะครับ รุ่น FX4 Max นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่มากับรถนะครับ ภายนอกมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นก็คือกระจังหน้าก็จะเป็นเลนเขียน Ranger นะครับ แล้วก็มีFORD นะครับ เป็นตัวใหญ่ๆเลยครับ รวมถึงไฟนะครับ เป็นตัวนี้เป็น daytime running light นะครับผม แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ เป็น LED projector นะครับผม รวมถึงไฟตัดหมอกก็เช่นกันนะครับ เป็นหลอดโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับผม265/70 R17 นะครับ บันไดนะครับ ตัวนี้เลยครับขึ้นง่ายและรองรับน้ำหนักของคนที่นะครับขึ้นไปได้เยอะมากนะครับ โช้คนะครับ ก็จะเป็นโช้ค Fox นะครับผมนะแหนบด้านล่างนะครับข้างล่างนะครับ4เส้นเลยนะครับผม รวมถึงเชสซีของรถจะเป็นเชสซีชิ้นเดียวนะครับผมแล้วก็มี roll bar นะครับผมติดมารวมถึงมีไฟเบรกด้านท้ายด้วยมาดูด้านหลังครับ มือจับ เปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นออกสีด้านนะครับ รวมถึงโลโก้ฟอร์ดนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ Ranger นะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์หลังประมาณ 4 จุดนะครับผมมาดูจุดสำคัญต่อไปของรถนะครับ ก็จะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะครับผมระบบ SYNC 3นะครับผมสั่งงานด้วยระบบเสียง แล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็Apple CarPlay นะครับผม With Bank 1 2 3 4 5 6 จุดนะครับ รวมถึงหน้านะครับก็จะเป็น เขียนว่า FX4 Max นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนัง Alcantara นะครับผม แล้วก็ผสมกับหนังนะครับ เกียร์ 10 speed เพื่อให้อัตราเร่งเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ข้ามกระโดดขึ้นไปนะครับผม เวลาเร่งวันนี้เราก็รีวิวกันนะครับ ทั้งภายนอกและก็ภายใน วันนี้ผมก็ขอฝากนะครับให้ติดตามฟอร์ด
สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายนุ่มนะคะ วันนี้นุ่มจะมาแนะนำ XL Passport ล่าสุดที่ยกสูงที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม แล้วก็สามารถลุยน้ำได้ 80 เซน ฟอร์ดตัวนี้มีคุณภาพคล้ายๆกันกับทุกรุ่น แล้วก็มีราคาถูกมากๆเลยค่ะ ฟังก์ชันด้านในก็จะเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วด้วยนะคะ XL Passport ตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วค่ะ ราคาต่ำมาก ๆ เลยนะคะ แค่ 692,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นโช้คตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนตัวท็อปล่าสุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อังที่ปรึกษาการขายนะคะ วันนี้นะคะ อังจะมาแนะนำรถนะคะ รุ่น Everest นะคะ Titanium Plus ตัวนี้นะคะ เป็นตัว 4x2 นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่อง 2,000 นะคะทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้นะคะ 10 สปีดนะคะเดี๋ยวอาจจะมาแนะนำนะคะว่าเด่นๆของรุ่นรถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ข้างหน้านะคะ ก็เซ็นเซอร์ของเราเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด 5 จุดนะคะด้านหน้านะคะค่ะรุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ เพิ่มที่ 10,000 บาทนะคะ สี Crystal Blue นะคะ สีนี้จุดเด่นๆนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมี ไฟนะ Daylight นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ปรับเบาะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ multifunction นะคะ จอ SYNC 3นะคะ เป็นจอใหม่นะคะ ปุ่มด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มtraction control นะคะ ถอยจอดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กันล้อสะบัดด้วยนะคะ จุดเด่นข้างบนก็จะเป็นสลูปนะคะ โดยสารนะคะข้างหลังนะคะก็กว้างมาก ตรงนี้นะคะ เบาะก็ปรับได้นะคะ ไฟฟ้าเช่นกันนะคะ มีปุ่มอยู่ด้านหลัง อันนี้นะคะก็จะมีปุ่มกดนะคะ แล้วเราก็ปิดได้ ตรงนี้ อ๋อนะคะของเรานะคะตัวนี้นะคะเป็น ขอบ 20 นะคะ หน้ายาง 265 นะคะทับ50 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดค่ะ วันนี้แอนมาแนะนำรุ่น XLT นะคะ จุดเด่นของรุ่น XLT มีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยก็คือกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ ตัวนี้คือเปลี่ยนมาเป็น FORD ในราคา 799,000 บาทค่ะ แต่หลักๆเลยที่สำคัญก็เลยมาด้านข้างเลยค่ะ มาด้านข้างเลยนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อมาจากฟอร์ดตัวนี้หมุดฟอร์ดโดยตรงเลยนะคะ จุดเด่นของรุ่น XLT รุ่นนี้ที่ผลิตมาใหม่ก็คือ จะมีระบบ ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำและมีระบบโทรฉุกเฉินหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ดีเลยคือมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำมากับตัวรถ คือเป็นจุดเด่นปกติฟอร์ดแล้วนะคะ เน้นความปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ระบบนี้สามารถช่วยลูกค้าและ save ลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ